ชาบูชิ กุ้งแม่น้ำกลับมาแล้วทุกคน
All You Can ซี้ดคู่จุ้งคู่จิ้มกุ้งแม่น้ำเมนูตัวท็อป All Star Series เรามาจิ้มกับน้ำจิ้ม spicy seafood สูตรใหม่อันเนี้ย
คืออย่างฟินเลย วันนี้โบพาทุกคนมาที่ร้านชาบูชิ คือตอนนี้เขามีโปรจ่ายเพิ่ม หกสิบเก้า บวกก็ได้กินกุ้งแม่น้ำไม่อั้นแบบเนี้ย
แล้วเอาดีๆกุ้งเขาตัวแน่นๆเด้งๆได้กินมันกุ้งเยิ้มๆโบสั่งเป็นบุฟเฟ่ต์สุกอิ่มสามเก้าเก้าบวก
เราเพิ่งเคยลองกินน้ำซุปต้มยำของที่เนี่ยคือดีเลยใส่แซ่บโดนใจแน่นอน เนื้อกุ้งแน่นๆจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแล้วโบได้กินคนเดียวหมดถาดเนี่ยคือคุ้มมาก ของกินจริงกินเล่นอย่างอื่นของเขาก็จัดเต็มเหมือนเดิม แล้วตอนเนี้ยเขามีซูชิมาใหม่ซูชิมาสเตอร์ซีรีส์
แกดูอันเนี้ยน่ารักมากฟูจิซังมากิเหมือนเป็นภูเขาไฟฟูจิจริงๆ อันเนี้ยเอบิ spicy ลาวามากิ ส่วนคิวริมากิอันเนี้ยเอาไว้ refresh ความสดชื่นเลยกินแล้วกินอย่างอื่นได้อีกเพียบ
เรามาเจอจังหวะเขาเต้นเพลงใหม่พอดีน่ารักมาก แล้วโปรเนี้ยเราจะได้กล่องเซอร์ไพรส์มาอีกหนึ่ง แล้วดูสิ่งที่โบเปิดได้ก็คือโปรกัสกายนานี้น่ารักมาก วันนี้คือกินข้าวแบบอิ่มอกอิ่มใจแล้ว มาร้านนี้คืออร่อยคุ้มคุณภาพดีเสมอ
มาตามโปรนี้กันได้เลยตั้งแต่วันนี้ถึง สิบหก สิงหาคม หกแปด ที่ชาบูชิทุกสาขา